สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สนามทรูอารีนานะครับหัวหินนะครับ พบกับการแข่งขันฟุตบอลเป็นการแข่งขันในระดับอนุบาลและก็อายุ 9 ปี และ 12 ปีผมก็ไม่มีรถจอดนะภายในเต็มหมดนะครับก็เลยต้องจอดด้านนอกแล้วก็นั่งรถรับส่งนะครับซึ่ง ทางสนามก็มีบริการ นั่งรถเข้ามาภายในบริเวณสนามกีฬาอารีนานะครับหัวหินพอ ถึงจุดหมายนะครับก็ลงแล้วก็เดินชมบรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับผมก็เดินลงมาก็จะพบกับ เต็นท์ต่างๆนะครับนี่เป็น สนามนะครับสนามนี้สวยสวยมากนะครับ เป็นหญ้าญี่ปุ่น ตัดเรียบนะครับ นี่เป็น จุดรายงานตัวนะครับของ นักกีฬานะครับแล้วก็มีเต็นท์สำหรับให้นักกีฬาทุกทีม ได้พักนะครับเพราะว่าจะต้องแข่งขันทั้งวัน บรรยากาศภายในเต็นท์ก็นักกีฬาพร้อมที่จะแข่งขันนะครับ หลังจากแข่งขันเสร็จก็จะมานั่งกัน อยู่ภายในเต็นท์นะครับก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียนต่างๆนะครับ มีโรงเรียนที่ส่งเข้าแข่งขันทั้งหมด 19 โรงเรียนนะครับ 19 โรงเรียน ก็แข่งขันสีฟ้าน้ำเงินฟ้าก็เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนก็พัฒนาศึกษานะครับ เราก็ได้ส่งทีมอายุ 12 ปี ไปร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับเพราะว่า จัดโดยโรงเรียนเอกชนนะครับผมก็อยู่ในเอกชนก็ต้องสนับสนุนกันนะครับรายการต่างๆเราก็ส่งเยอะแยะ รายการนี้เราก็ส่งไปนะครับบรรยากาศนะครับรอบสนามนี่คึกคืนมากเต็มไปด้วยผู้ปกครองนะครับ เนื่องจากมีการแข่งขันในระดับอนุบาลนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นสนามแข่งขันอนุบาลนะครับ ก็จะกั้นไว้ แล้วก็ นักกีฬาก็แข่งขันกันไป ไม่มีลูกออกนะครับไม่มีจับนะครับมีแต่ประตูแล้วก็เตะเข้าประตูกันอย่างเดียว ผู้ปกครองก็เชียร์กันมากมายนะครับส่งเสียง ลั่นสนามหมดนะครับก็ สนุกสนานเฮฮานะครับก็ไม่ได้เน้นชัยชนะอะไรกันมากนัก ผู้ปกครองก็ส่งเสริมบุตรหลานให้มา ร่วมการแข่งขันนะครับจากระดับอนุบาลก็มี 9 ปีแล้วก็มี 12 ปี ก็ทำการแข่งขันต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับจบการแข่งขัน นี่เป็นรุ่นอายุ 9 ปีนะครับผมไม่ได้ส่งนะครับของผมก็จะส่งอายุ 12 ปี สภาพบรรยากาศ พิธีเปิดนะครับได้ถ่ายทอดสด ให้ทุกท่านได้ชมแล้ว การแข่งขันอายุไม่เกิน 12 ปีก็พัฒนศึกษา 3 แมตช์นะครับก็ถ่ายทอดสด ให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศรอบข้างที่ยังไม่ได้ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ชมกัน สำหรับผลการแข่งขันนะครับเราแข่งนัดแรกกับมัธยมนพคุณบางสะพานชนะ 6-0 นะครับ แข่งกับ วิเศษศึกษาแพ้แล้วก็แข่งกับสมทวินเสมอจับฉลากตกรอบนะครับ